บทที่ 745 ของขวัญสู่ดาว จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็มีสีหน้าเฉื่อยชา ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรเพราะเธออยู่ถัดจากถังซานเธอจึงรู้สึกสมจริงที่สุด ถังซานทำอะไรอยู่ในบรรดาเมล็ดบัวมีความโชคดีของดาวเคราะห์ที่กลุ่มจิ้งจอกสวรรค์ได้สะสมมาตลอดหลายปีและยังเป็นโชคที่บริสุทธิ์ที่สุดในดาวฟ้าหลัน อีกด้วยไม่มีประเภทเชิงลบใดๆในเวลานี้ถังซานใช้ดวงตาสวรรค์ของเขาในการหลอมรวมชะตากรรมนี้เพื่อสกัดกั้นภัยพิบัติจากฟ้าผ่า ส่วนหนึ่งของชะตากรรมของกี้ที่โดนฟ้าผ่าโดยธรรมชาติได้รวมเข้ากับภัยพิบัติจากสายฟ้าแล้วสลายตัวระหว่างสวรรค์และโลกซึ่งเทียบเท่ากับการรีเคลมโดยดาว แนวทางปัจจุบันของถังซานดูเหมือนจะติดสินบนดาวงอของดาวฟ้าหลันดังนั้นฟ้าร้องจึงเบาลงมาก ดูเหมือนว่าดาวจะมีประโยชน์มาก สิ่งนี้ใช้ได้เช่นกันเมื่อเขามาถึงสวนนรกเป็นครั้งแรกถังซานได้นับมันแล้ว คราวนี้มีเมล็ดบัวทั้งหมด 18 เมล็ดในสวนสวรรค์ เหตุผลที่เขาไม่ทำก่อนหน้านี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กระโดดลงจากกำแพงอย่างรีบร้อน ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้ร่างกายของเขาสามารถทนต่อฟ้าร้องที่มีพลังมากขึ้นอย่างแท้จริงเพื่อให้รับบัพติศมาจากร่างกายของเขา แต่เมื่อเห็นว่าร่างกายกำลังจะต้านทานไม่ไหวท่านี้จึงถูกถอดออกไปโดยธรรมชาติ หลังจากถูกติดสินบนการทำลายล้างครั้งใหญ่ของ9สวรรค์และ10โลกและการทำลายล้างจากภัยพิบัติจากสวรรค์ก็ง่ายกว่ามากที่จะต้านทานได้ แน่นอนความตั้งใจดั้งเดิมของสายฟ้าในการทำลายถังซานยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่การติดสินบนด้วยโชคแบบนี้ยิ่งดีสำหรับดาวมากเท่านั้น ดังที่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลกล่าวก่อนหน้านี้ เผ่าจิ้งจอกสวรรค์ยังคงรวบรวมโชคของพวกเขาในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ซึ่งแน่นอนว่าดีสำหรับเผ่าสัตว์ประหลาด เผ่าผีและทวีปนางฟ้าแต่มันก็ไม่เอื้ออำนวยต่อความสมดุลของดาวทั้งหมด ในเวลานี้ฉันยังกลับไปสู่โชคบางอย่างซึ่งยังคงเป็นแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และแน่นอนว่ามันคือสิ่งที่ดาวชอบ ในเวลานี้ฟ้าร้องมีพลังมากจนน่ากลัวอย่างยิ่งและเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะหยุดมันในตอนนี้ เพราะเมื่อถังซานถูกขัดขวางไม่ให้ก้าวข้ามหายนะ เมื่อฟ้าร้องถล่มดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ทั้งหมดจะถูกทำลาย ไม่ง่ายเหมือนการทำลายเมล็ดบัว ฟ้าร้องที่8มาอีกครั้งและจักรพรรดิที่อยู่ข้างนอกก็รู้สึกแปลกๆกล่าวคือฟ้าร้องที่ตกลงมาจากฟากฟ้าจะควบแน่นไปที่ศูนย์กลางด้วยตัวมันเองและไม่จำเป็นต้องใช้กำลังมากเพื่ออัดเข้าด้านในอย่างไรก็ตามพลังของความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าที่ควบแน่นในตัวเองนี้ช่างน่ากลัวยิ่งกว่า เพราะไม่มีการบริโภคผ่านกระบวนการเผชิญหน้าพวกมัน มันเหมือนกับว่าสายฟ้ามีความคิด ในเวลานี้จักรพรรดิยังมึนงงเล็กน้อย พวกเขานึกภาพไม่ออกว่าสถานการณ์แบบไหนที่จะนำไปสู่หายนะดังกล่าวได้ และพวกเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่านี่คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อยู่เหนือหายนะเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะประสบความสำเร็จเลย ภัยพิบัติสายฟ้าที่ 8 มาถึงถังซานไม่ลังเลที่จะดูดซับเมล็ดบัวอีกครั้งด้วยตาแรดทำลายเมล็ดบัวและคืนโชค แน่นอนว่ามันยังคงมีประโยชน์สายฟ้าก็อ่อนโยนในกระบวนการแตกหักและแม้แต่บีคอนเวลาก็ยังได้รับผลกระทบจากการควบคุมเวลาและพื้นที่ของมันทำให้ถังซานง่ายขึ้นมากในกระบวนการอดทน จริงๆตกตะลึงสายฟ้ากำลังสนับสนุนถังซานให้ทำเช่นนี้ต่อไปหรือไม่ไม่เป็นไร และการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวล้วนอยู่ในความคาดหวังของถังซาน หลังจากนั้นทันทีเมื่อใดก็ตามที่เกิดภัยพิบัติจากฟ้าร้องอันน่าสะพรึงกลัวแท้งซานจะเปิดเมล็ดบัวนำโชคเพื่อนำโชคกลับคืนมาดังนั้นแม้ว่าความทุกข์ยากของฟ้าร้องจะรุนแรงกว่ากันและกันดูเหมือนว่าจะพยายามหาทางด้วยตัวเอง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆเพื่อให้ถังซานสามารถทนต่อมันได้ถังซานต่อต้านครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ด้วยการกลับมาของโชคภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ด้านนอกกำลังหดตัวกระทั่งพังทลาย เมล็ดบัว18ต้นนั่นคือต้นกำเนิดของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็พยายามปิดกั้นเช่นกันอย่างไรก็ตามเมื่อเขาต้องการปิดกั้นสายฟ้าซึ่งเดิมโจมตีถังซานมีแนวโน้มที่จะพลิกกลับราวกับว่ามันกำลังจะหันมาโจมตีเขาสิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ปกป้องหนูและไม่กล้าที่จะหยุดมัน เมื่อภัยพิบัติจากฟ้าร้องครั้งที่16มาถึงส่วนนรกทั้งหมดก็สว่างไสวด้วยฟ้าร้องที่กระจัดกระจายและเปลี่ยนเป็นสีทองสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งเข้าใส่ถังซานทีละตัวในเวลานี้ทั้งร่างของถังซานกลายเป็นสีทองใสราวกับคริสตัลในระหว่างกระบวนการแบกสายฟ้าสติของเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละครั้ง16 เส้นทาง9สวรรค์และ10แผ่นดินถูกทำลายและถูกทำลายและอาณาจักรของเขาก็มาถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจแล้วลมหายใจของเขาเองยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกราคาที่จ่ายไปคือเมล็ดบัวนำโชค9เมล็ด คุณต้องรู้ว่าเมล็ดบัวนี้ต้องการพลังแห่งโชคของทั้งดาวเพื่อควบแน่นโดยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เป็นเวลา100 ปีเพื่อที่โชคอันบริสุทธิ์นี้สามารถรักษาไว้ภายใต้เงื่อนไขขององค์การแก้ไขความโชคร้ายแม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มักจะฝึกฝนด้วยตัวเองเขาก็เพียงแค่ยืมเมล็ดบัวเพื่อช่วยฝึกฝนแทนที่จะดูดซับโดยตรง18ถึงขีดจำกัดบนแล้ว แต่ถังซานส่งคืนการทำงานหนักเกือบพันปีของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดไปยังเครื่องบินในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อให้การฝึกฝนของเขาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของระดับเทพไปจนถึงจุดสูงสุดที่10สิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ภายนอกอาเจียนเป็นเลือดครั้งเดียว การปล้นสวรรค์ครั้งที่17มาถึงตามที่สัญญาไว้ ฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวแสดงให้เห็นฟันและกรงเล็บของมัน และหลังจากเจาะเข้าไปในสวนนรกมันก็เต็มสวนนรกเกือบจะในทันที หลังจากที่เผชิญหน้ากับพลังแห่งความโกลาหลแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะทรุดตัวลง แต่สายฟ้าสีทองหลังจากการล่มสลายนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าภัยพิบัติฟ้าผ่าครั้งแรกที่ถังซานต้องทน เพียงแต่พวกเขาไม่ได้โจมตีถังซานโดยตรง ราวกับว่าพวกเขากำลังรออะไรบางอย่าง สิ่งที่พวกเขารอคือแน่นอนถังซานปล่อยโชคอีกครั้งสามารถกลับไปกับดาวพร้อมกับโชคได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามคราวนี้ถังซานไม่ยอมให้เมล็ดบัวนำโชคแตกสลาย แต่พระหัตถ์ขวาจับในความว่างเปล่า และแสงสีทองบนหน้าผากก็ส่องประกาย รูนตรีศูลของเทพสมุทรบานสะพรั่งด้วยความเฉลียวฉลาดที่หาที่เปรียบมิได้ และเมื่ออยู่ท่ามกลางฉากหลังของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่อธิบายไม่ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเติบโตขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตในเวลานี้ การฉายภาพของจริงๆอยู่เคียงข้างถังซานเสมอ และเธอก็ประสบกับกระบวนการทั้งหมดขององค์การก้าวข้ามหายนะอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของถังซานภายใต้การล้างบาปของสายฟ้าความตกใจในหัวใจของเขาแทบจะไม่สามารถอธิบายได้ ตัวเธอเองเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจมากที่สุด และเมื่อเธออยู่เหนือภัยพิบัติ เธอก็เคลื่อนไหวอย่างยิ่งใหญ่ด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับ9สวรรค์และ10โลก การทำลายล้างครั้งใหญ่และความทุกข์ทรมานจากการทำลายล้างของเทพเจ้าแล้ว มันช่างดูเด็กเกินไป แม้เมื่อเกิดภัยพิบัติจากฟ้าร้องครั้งแรก เธอก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่มีทางต้านทานได้ ไม่ต้องพูดถึงภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวที่ตามมา แต่ในระหว่างกระบวนการทั้งหมดถังซานยังคงมีจิตใจที่มั่นคงมาก ดวงตาที่แน่วแน่ของเขาไม่เคยหวั่นไหวเนื่องจากการเพิ่มประสิทธิภาพของสายฟ้านี้เพียงอย่างเดียวทำให้จริงๆเต็มไปด้วยความตกใจ เห็นได้ชัดว่าเขาเตรียมตัวมาอย่างดี และทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่เขาคาดไว้ อย่างไรก็ตามสามารถคาดหวังความหายนะอันทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปยังคงทำลายความรู้ความเข้าใจของเธอ ทุกครั้งที่มีพายุฝนฟ้าคะนองถังซานจะมีวิธีการต่างๆที่จะต่อต้านมันจากการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของร่างทองคำเป็นเวลาที่ตามมาและหออวกาศที่มีการเปลี่ยนแปลงเวลาและจากนั้นเมื่อมีการเพิ่มการเปลี่ยนแปลงของนกยูงหยินและหยางจะทนได้ สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือการมีอยู่ของปราณที่อลหม่านนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะปราณที่วุ่นวายนั้นแม้แต่ถังซาน100ก็ต้องถูกเฉือนตายด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และปฐพี อย่างไรก็ตามเขาแข็งแกร่งมากจนสามารถต้านทานบัพติศมาของภัยพิบัติสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวครั้งแล้วครั้งเล่า และรอดพ้นจากความทุกข์ยากของฟ้าร้อง สิ่งที่ทำให้เธอเข้าใจยากยิ่งขึ้นก็คือแทงซานไม่ได้ดูดซับโชคอันบริสุทธิ์ในเมล็ดบัวเหล่านั้นโดยตรง แต่ส่งพลังแห่งโชคโดยตรงไปยังดาวทำให้โชคสลายไปในดาวแม้ว่าในกรณีนี้ถังซานจะดูดซับโชคจำนวนหนึ่งเนื่องจากฟ้าร้อง แต่มันก็แย่กว่าการดูดซับโดยตรงของเขาในสถานการณ์ปกติอย่างแน่นอนจริงๆเชื่อว่าถ้าเธอซึมซับมันโดยตรงถังซานควรจะสามารถต้านทานภัยพิบัติด้วยโชคที่เพิ่มขึ้นทันทีแต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นคืนโชคให้กับดาวทำให้ทัศนคติของสายฟ้าคลุมเครือทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ตอนที่746จักรวาลแห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่เงาของเทพแห่งท้องทะเล แต่ด้วยวิธีนี้ถังซานยังคงทนต่อการโจมตีของภัยพิบัติสายฟ้าดูดซับพลังของความทุกข์ยากจากสายฟ้าที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตัวเองร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าภายใต้การบรรเทาทุกข์ของสายฟ้าความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาน่ากลัวอย่างยิ่งในขณะนี้ฐานการเพาะปลูกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันไม่รู้ว่าเขาทำมันได้อย่างไรนั่นคือเขาสามารถดูดซับพลังที่สำคัญที่สุดในความทุกข์ยากของฟ้าร้องเข้าสู่ร่างกายของเขาและจากนั้นเพิ่มความสามารถทั้งหมดของเขาในเวลาเดียวกันรวมถึงแบรนด์การเปลี่ยนแปลงคริสตัลของจริงๆแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงของคริสตัลสามารถดูดซับผลประโยชน์บางส่วนโดยรวมเท่านั้นแต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ทำให้จริงๆรู้สึกว่าสถานะของเธอในเวลานี้เกินสถานะที่เธออยู่มากเมื่อเธออยู่เหนือภัยพิบัติ ไม่ใช่ว่าฐานการฝึกฝนพัฒนาได้สูงกว่านั้นมากณเวลานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือศักยภาพระดับที่คนคนหนึ่งถูกบรรเทาจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องและนี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุด ถังซานยังใช้สายฟ้ามากกว่านี้ในเรื่องนี้มากกว่าที่จะปรับปรุงการฝึกฝนของเขาเองไม่เช่นนั้นเขาจะไม่เป็นจุดสุดยอดของอันดับที่10แม้ว่าเขาจะเข้าสู่อันดับที่11ก็ตาม อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ความเร็วของความทุกข์ยากนั้นก็แข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิภายนอกไม่สามารถต้านทานพลังอันยิ่งใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวของโลกนี้ได้มากเสียจนสวนนรกทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยก้าวสวรรค์และการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่10แผ่นดินและการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวของพระเจ้า จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ในปัจจุบันนับประสาที่ส่งผลกระทบต่อความทุกข์ยากของถังซานต้องระวังแม้กระทั่งเพื่อปกป้องตัวเองและความยากลำบากจากฟ้าร้องซึ่งเต็มไปด้วยดาวขนาดเล็กก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยภัยคุกคามและความอาฆาตพยาบาทแต่ตราบใดที่ถังซานยังคงใช้เมล็ดบัวนำโชคเพื่อซื้อเวลาพวกเขาก็ไม่รีบร้อนที่จะทำลายถังซาน อย่างไรก็ตามเมล็ดบัวนำโชคก็มีนะคะมีทั้งหมด18เมล็ดบัวเท่านั้นดังนั้นให้รอจนกว่าเมล็ดบัวทั้ง18เม็ดจะหมดจากนั้นมันก็เทียบเท่ากับโชคของบรรพบุรุษที่สูญเสียไปทั้งหมดในเวลานั้นถังซานก็จะจมน้ำตายในภัยพิบัติจากฟ้าร้องเช่นกันดังนั้นเขาจึงใช้เมล็ดบัวนำโชคมาเลี้ยงโจรปล้นสวรรค์ซึ่งเป็นเพียงการดื่มยาพิษเพื่อดับกระหายของเขา หัวใจของจริงๆเต็มไปด้วยความวิตกกังวลแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเห็นการต่อต้านอย่างต่อเนื่องของถังซานสิ่งเดียวที่ปลอบโยนเธอคือความสงบของถังซานตั้งแต่ต้นจนจบถังซานไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆทำตามขั้นตอนเพื่อก้าวข้ามหายนะเสมอยังคงเป็นความรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม และในขณะนี้เมื่อถังซานกินเมล็ดบัวนำโชค9เม็ดแต่จู่ๆก็หยุดขยับเมล็ดบัวหัวใจของจริงๆก็อดไม่ได้ที่จะไปอยู่ที่คอของเธอผู้ชายคนนี้จะทำอะไรเขากำลังจะตาย และในขณะนี้บนหน้าผากของถังซานรูนตรีศูลทองคำสีทองก็สว่างขึ้นด้วยเส้นพราวแม้แต่ฟ้าร้องสีทองที่ทำลายเก้าสวรรค์และ10แผ่นดินก็ไม่สามารถบดบังแสงของตรีศูลทองคำได้ ภาพหลอนเทพสมุทรที่อยู่เบื้องหลังถังซานก็แข็งตัวและผสานเข้ากับร่างกายของเขาในทันที เกราะสีทองซึ่งงดงามกว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำหลายเท่าปกคลุมร่างกายของเขาในทันทีและผมสีฟ้าครามก็งอกออกมาก้มลงจากด้านหลังศีรษะของถังซานถึงเอวของเขาลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ที่อธิบายไม่ได้ตามมา ถังซานจับอากาศด้วยมือขวาของเขาและตรีศูลสีทองพราวพรายก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาในเวลาเดียวกันทันใดนั้นชั้นของแสงสีน้ำเงินก็พุ่งออกมาจากหน้าผากของเขาซึ่งเป็นศูนย์กลางซึ่งปกคลุมร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ การทำลายล้างครั้งใหญ่ของสายฟ้าได้กวาดล้างไปแล้วแต่เมื่อพวกเขาสัมผัสกับหน้ากากสีฟ้าพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นชิ้นส่วนของแสงไฟฟ้าก่อนที่จะบุกรุกอย่างช้าๆและอีกหลายคนถูกปิดกั้นหน้ากากแสงสีฟ้านั้นเป็นเหมือนแผ่นกรองที่กรองฟ้าร้องออกไปทำให้ถังซานดูดซับมันได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของพลังของตรีศูลและตรีศูลในเวลานี้อยู่ในฝ่ามือของถังซานแล้วแอลมันดูไม่ต่างจากร่างกายจริงตรีศูลแสดงรัศมีอย่างลวงหลอกและแต่ละส่วนโค้งดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามหลักการของสวรรค์และโลกทำให้โลกสั่นสะเทือนฟ้าร้องโดยรอบดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากความผันผวนและเริ่มสั่นสะเทือนอย่างเงียบๆสายฟ้าหลายพันลูกแตกกระจายและรวมกันเป็นวงกลมและวงโค้งดูเหมือนจะร่างหลุมดำรอบๆถังซานและกลืนสายฟ้าเหล่านี้เข้าไปอย่างต่อเนื่องแต่ชุดเกราะของเทพสมุทรบนตัวของเขากลับสว่างไสวราวกับดวงดาว จริงๆจ้องไปที่ฉากนี้อย่างตะลึงงันเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าถังซานจะมีความสามารถในการแก้ไขพายุฝนฟ้าคะนองด้วยพลังของเขาเองปรากฏว่าเขาสามารถแก้ไขด้วยกำลังของเขาเองได้เสมอหรือไม่ไม่เขาไม่ควรจะทำมันมาก่อนมันควรจะเป็นหลังจากที่เขาพัฒนาตัวเองแล้วและตอนนี้เขามีความสามารถเช่นนี้ ทักษะเวทมนต์นั้นคืออะไรและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในมือและชุดเกราะบนร่างกายของเขาสิ่งนี้ค่อนข้างเกินขอบเขตของความรู้ความเข้าใจของจริงๆแม้ว่าเขาจะยังอยู่ในระดับพระเจ้าแต่ลมหายใจที่เขาปล่อยออกมาในเวลานี้และลักษณะเฉพาะของเขานั้นเกินขอบเขตความรู้ความเข้าใจของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลนี้ นี่คือพลังที่แท้จริงของเขาหรือพลังจากชาติก่อนของเขาในที่สุดเขาก็สามารถระดมพลังจากชาติก่อนของเขาได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะสงบและสงบนิ่งภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เขาสามารถต้านทานหรือดูดซับต่อไปเพื่อพัฒนาตนเองได้ อย่างไรก็ตามจริงๆยังสังเกตเห็นว่าการต่อต้านของถังซานนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะบนร่างกายของเขาหรือตรีศูลทองคำในมือของเขารอยแตกบางส่วนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นแอละมันค่อยๆยากต่อการดำเนินการภายใต้พลังทำลายล้างของสายฟ้าแต่ถึงอย่างนั้นตาของถังซานก็ไม่เปลี่ยนยังคงแน่วแน่ แสงในสวนนรกค่อยๆกลับมาเป็นปกติสายฟ้าจำนวนมหาศาลที่เคยสะสมมาก่อนค่อยๆสลายไปในตรีศูลสีทองของถังซาน อย่างไรก็ตามในท้องฟ้าสูงด้านนอกสายฟ้าไม่ได้แสดงสัญญาณการกระจายตัวใดๆแต่ก็ไม่ได้โจมตีต่อในทันทีเมฆกลับกลิ้งไปมาราวกับกำลังสะสม แม้กระทั่งความโกรธของดาวหลังจากการระบาดอย่างต่อเนื่องหลายครั้งและการโจมตีแต่ละครั้งก็แข็งแกร่งขึ้นตอนนี้ยังต้องพักสักระยะเพราะการสะสมพลังมากกว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายเท่านั้นที่จะทำลายถังซานได้ ในที่สุดถังซานก็มีโอกาสหายใจ17ครั้ง9สวรรค์และ10โลกได้ทำลายล้างมหันตภัยแห่งการทำลายล้างและเขาถูกบังคับโดยเขาและไพ่เกือบทั้งหมดของเขาถูกเปิดออกต่อไปความทุกข์ยากของฟ้าร้องยังไม่หยุดเราจะต้านทานได้อย่างไร จริงๆมองไปที่ถังซานในขณะนี้มีความชื่นชมเล็กน้อยในสายตาของเธอเธอมั่นใจอย่างยิ่งว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจักรพรรดิองค์ใดจะอยู่ที่นี่เขาจะรอดจากภัยพิบัติที่จุดสูงสุดอันดับ9ในเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานภัยพิบัติฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้แม้ว่าจะเป็นเธอหรือจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายที่มีพลังแห่งนิพพานและการเกิดใหม่มันก็จะถูกทำลายในกระบวนการของภัยพิบัติฟ้าร้อง3ครั้งอย่างมากที่สุด อย่างไรก็ตามผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาใช้ความสามารถทุกรูปแบบที่สามารถใช้บังคับทนทุกข์ทรมานจากสายฟ้า17ครั้งได้ถ้าเขาสามารถอยู่รอดได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในอนาคตเขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเพียงจุดสูงสุดอันดับที่10แต่ในสายตาของจริงๆเขาได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นจักรพรรดิแล้วเป็นเพราะความเข้าใจของเธอเธอจึงเข้าใจมากขึ้นว่าถังซานทรงพลังเพียงใด ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและทำให้สถานะของเขามั่นคง ในเวลานี้มันไม่ง่ายเหมือนรอยร้าวที่ปรากฏบนพื้นผิวของชุดเกราะซีกอสและตรีศูลพลังของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเหล่านี้ล้วนถูกยืมมาและไม่มีใครอยู่ที่นี่อาจกล่าวได้ว่าความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ตราสินค้าของสิ่งประดิษฐ์ชั้นสูงปรากฏขึ้นแต่ตอนนี้มีรอยร้าวซึ่งเทียบเท่ากับรอยร้าวในทะเลแห่งสติของถังซาน ลักษณะการทำลายล้างของสายฟ้านั้นแย่มากๆนี่คือการทำลายล้างที่สร้างสิ่งที่ตรงกันข้ามและเป็นพลังแห่งการทำลายล้างดั้งเดิมที่สุดในจักรวาล